สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรู้ยังนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปดูว่าเศรษฐกิจไทยเคยรุ่งเรืองที่สุดเมื่อไหร่ครับ และเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงเวลานั้นครับ บางคนนะครับอาจนึกถึงยุคฟองสบู่ปี 90 หรือสมัยอยุธยาที่ร่ำรวยจากการค้าโลกครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ประเทศไทยเนี่ยผ่านยุคทองทางเศรษฐกิจมาหลายครั้งแล้วครับ ยุคไหนที่ไทยโตแบบก้าวกระโดด อะไรคือปัจจัยที่ทำให้รุ่งและร่วง แล้วบทเรียนจากอดีตช่วยปัจจุบันได้ยังไงครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปหาคำตอบกันครับ ก่อนที่เราจะบอกว่าเศรษฐกิจไทยรุ่งเรืองที่สุดเมื่อไหร่นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่ารุ่งเรืองหมายถึงอะไรครับ ถ้าพูดในเชิงเศรษฐกิจนะครับ เราจะดูจากการเติบโตของ GDP ครับ รายได้ประชากร การส่งออก การลงทุน และระดับความเป็นอยู่ของประชาชนครับ เรามาดูยุคทองของเศรษฐกิจไทยนะครับ 1. ครับ ยุครุ่งเรืองสมัยสุโขทัยและอยุธยาครับ ย้อนกลับไปนะครับ สมัยสุโขทัย พุทธศักราช 1800 ถึง 2000 นะครับ ไทยมีเศรษฐกิจที่รุ่งเรืองจากเกษตรกรรมและการค้าภายใน มีหลักฐานว่าไทยค้าขายกับจีนเป็นหลักครับ และเป็นยุคที่ระบบเศรษฐกิจพึ่งพาไร่นาส่วนตัว หรือที่เรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างครับ ต่อมานะครับ สมัยอยุธยา พุทธศักราช 1893 ถึง 2310 ครับ กลายเป็นศูนย์กลางการค้าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เชื่อมโยงการค้ากับจีน อินเดีย ญี่ปุ่น และยุโรปครับ การค้าขายเจริญสุดๆ ในช่วงปลายรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ ในปีพุทธศักราช 2199 ถึง 2231 ครับ โดยอยุธยาเนี่ยกลายเป็นเมืองท่าที่มีชาวต่างชาติจากทั่วโลกเข้ามาตั้งรกรากครับ 2 ครับ ยุคเศรษฐกิจเติบโตหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ สงครามโลกครั้งที่ 2 พุทธศักราช 2488 เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวอย่างรวดเร็วครับ ด้วยการสนับสนุนของแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติ เริ่มมีการลงทุนจากต่างประเทศ และเกิดอุตสาหกรรมใหม่ โดยเฉพาะช่วงพุทธศักราช 2500 ถึง 2530 ครับ ถือเป็นยุคที่ไทยเริ่มเข้าสู่อุตสาหกรรมอย่างจริงจังครับ 3. ยุคเศรษฐกิจพุ่งทะยาน อยู่ในช่วงปี 1986 ถึง 1996 นะครับ พุทธศักราช 2529 ถึง 2539 ครับ นี่ถือว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดเลยครับ ของเศรษฐกิจไทย มีอัตราการเติบโตของ GDP สูงสุดถึง 10%ต่อปีครับ ติดต่อกันยาวนานเกือบ 10 ปีเลยนะครับ การลงทุนจากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามา คนไทยมีงานทำมากขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น มูลค่าการส่งออกพุ่งสูง โดยเฉพาะสินค้าอุตสาหกรรม เช่น อิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ และยานยนต์ครับ แม้เศรษฐกิจจะพุ่งทะยานในช่วงปี 2529 ถึง 2539 นะครับ แต่สุดท้ายครับก็มาสะดุดกับวิกฤตต้มยำกุ้ง เมื่อพุทธศักราช 2540 ครับ ซึ่งทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยลอยตัว หนี้เสียพุ่งสูง และเศรษฐกิจถดถอยหนักที่สุดครั้งหนึ่งของไทยเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ไทยต้องใช้เวลาหลายปีในการฟื้นตัว กว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเติบโตอีกครั้งนะครับ ก็อยู่ในช่วงพุทธศักราช 2550 ถึง 2560 ครับ โดยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญครับ แล้วถ้าไทยเนี่ยไปเปรียบเทียบกับประเทศอาเซียนเนี่ย ใครจะรุ่งที่สุดครับ ในทศวรรษ 1990 นะครับ ไทยโตแซงเพื่อนบ้าน แต่หลังวิกฤต 1997 ครับ สิงคโปร์ มาเลเซียปรับตัวเร็วกว่าครับ ปัจจุบันครับ GDP ต่อหัวไทยอยู่ที่ 7,000 US ดอลลาร์นะครับ สูงกว่าอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แต่ยังตามหลังสิงคโปร์ครับ จุดแข็งของไทยนะครับ การท่องเที่ยว เกษตรกรรม อุตสาหกรรมอาหารครับ จุดอ่อนครับ การวิจัย นวัตกรรมต่ำ พึ่งพาตลาดส่งออกครับ สรุปนะครับ เศรษฐกิจไทยรุ่งเรืองที่สุดเมื่อไหร่ครับ ถ้ามองจากตัวเลขนะครับ ช่วงปี 2529 ถึง 2539 นะครับ ถือเป็นยุคที่เศรษฐกิจไทยเติบโตสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับ การส่งออกเติบโต การลงทุนไหลเข้ามา และคนไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นมากที่สุดครับ แต่ก็เป็นยุคที่นำไปสู่ฟองสบู่แตกในปี 2540 ครับ ปัจจุบันนะครับ เศรษฐกิจไทยยังคงต้องเผชิญความท้าทายจากเทคโนโลยีอยู่ครับ การเปลี่ยนแปลงของโลกและโครงสร้างเศรษฐกิจที่ต้องปรับตัวครับ หากเราต้องการให้เศรษฐกิจไทยกลับมารุ่งเรือง เราต้องเน้นการพัฒนาเทคโนโลยี การศึกษา และสร้างเศรษฐกิจที่ยั่งยืนมากขึ้นครับ และนี่คือคำตอบของคำถาม เศรษฐกิจไทยเคยรุ่งเรืองที่สุดเมื่อไหร่ครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ